มา มาต่อกับที่เราบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วก็คือ เราก็เคยเป็นรุ่นพี่ที่ช่วยงานกิจกรรมเขาด้วยเหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นจัดกิจกรรมกันเต็มวันเลย หอประชุมที่โรงเรียนเราอ่ะจะมีอยู่สองที่ ตอนแรกก็มึนว่า มันไปที่ไหนวะ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า ก็ที่เดิมนั่นแหละ ฮะ แล้วเราก็เดินตามเพื่อนไป นั่นแหละมีการเล่นกิจกรรมทั่วไป บวกกับบอกแนวทางเกี่ยวกับสายการเรียน แล้วก็เออเล่าเรื่องต่างๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ จากนั้นมันก็จะมีคาบพักเล็กไว้กินขนม อยากกินลูกเกดอ่ะ สวัสดีครับพี่ เฮ้ย อย่า อย่าเข้ามานะ โธ่พี่ มันไม่มีแป้งหรอกนะ เออ เกือบลืมเลย อีกไม่นานก็จะต้องเข้าหอประชุมแล้วนี่หว่า ข้ามไปตอนที่กินข้าว เราได้พะแนงมากิน อืม ก็ไม่ได้แย่นะ
ก็นานนานทีจะได้กินอะนะ
ช่วงบ่ายรุ่นพี่ม.ต้นบวกม.ปลาย ก็จะต้องไปเตรียมฐานกัน แต่ว่าจะให้อีกคนพาน้องมาที่ฐาน ซึ่งเราก็เป็นคนที่พาน้องมา
ข้าว กลุ่มเรามีคนอยู่นี่แล้ว
ฐานของพวกเรานั้นจะเป็นการปิดตาแต่งหน้าเพื่อนหนึ่งนาที พอครบแล้วก็จะสลับกันแต่ง ถ้าใครแต่งหน้าถูกใจพี่มากที่สุดนะ จะให้แต่งหน้าพี่ในนี้เลย เลือกมาหนึ่งคน โอ้ คนนี้ถูกใจพี่มากเลยค่ะ เลือกเลยค่ะว่าจะแต่งหน้าพี่คนไหนในนี้ ฮะ อะ เอาจริงเหรอคะ เนื่องจากว่าเราค่อนข้างจะเจือจางในกิจกรรม ก็จะโดนกับเขาน้อยหน่อยนะ แต่ส่วนใหญ่โดนกับเพื่อนกันเอง ไม่ก็รุ่นน้องที่รู้จักนี่แหละ พอจบฐานปั๊บก็ถึงเวลาปิดพิธีประถมนิเทศ หรือว่ารับน้องนั่นแหละ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีเมคคลิปบวกกับเล่าเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วแหละ หมดแรงแล้ว เพลงการเริงร่า แต่ว่ามีกิจกรรมหนึ่งที่ถือว่าเป็นการฝึกสมองเลย นั่นก็คือกรรไกรไข่ผ้าไหม กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร ว้าวได้แล้วเว้ย หลังกิจกรรมหอประชุมก็ถึงเวลาเข้าฐานสักที